คนเลยต้องเรียนจุดกดการพูดไทยกับไว้่ัาเลยอะพ่ะพี่พี่สตาร์ซื้อกาแฟให้น้องอุ้มด้วยน่ารักมาะเอาคนไทยนี่ใช่ค่ะชาวต่างชาติมีแต่น่ารักชมคนอื่นนะแล้วเราอะ่ะ ไส์สี่ไส์สีแหนมเนียนีมากเหมือนผู้หญิงปะเพื่อนไม่รู้เลยนะเพื่อนจับโบกไม่ได้ เพื่อกับ,บมิสแกนไทยแลนด์ไม่ออกไม่จริงอ่ะเป็นกันเคยเนียนปะเน,นียนนีอยู่วนนี้มันีเท่าไหร่อ่ะเก้าอ่ะแปด

น่ารักดีครับพี่พี่รู้จ้ะเป็นจมัมพ้าขอบคุณค่ะแต่อันนี้อร่อยปะกิ<ม>นแล้วอ ลูกประธานบริษ,ษัทตั้งทานข้าวหว,นวานลูกท่านประธานนะคะวันนี้ยังไม่เห็นท่านประธานมาเลยท่านประธานไปไหนไม่รู้อยากเห็นลูกลูกมัดผมที่นี่อาจจะได้เห็นนะเอรอนมันแบบ เล่เลยอร้อนจึ้งเลยอร่อยปะทุกคนใกล้ปิดโหวตแล้วนะช่วยกันโหวตด,ด้วยนะคะพุงละหนึ่งอร่อยไหมอร่อย ได้ไปทะเลสบใจแล้วให้มันจบแล้วมาเป็นมาทะเลไกลด้วยนะอาหารดีมากอ่ะอาหารดีเลยอ่ะผีกะสวยครับ ใช่ใชอร่อยมาคะอร่อยชอบเลยโร,รงแรมสวยมากแต่ยังไม่ได้เข้าไปในห้องเลยว่าเป็นยังไงวันนี้ต้องมีกิจกรรมอะไรบ้างนะรู้ปะเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนเมีงองเจ๊อ เฮ้ยมึงออกอะไรน,นั่น be yeah. Yeah, นงไง i อิตาลอนเบรบิวที่คู่แย่เนี่ยนั่งหลังมึงมันก็ไม่ออกกดให้กันกดให้กันเยอะๆนะคะ เดจิมตั้งไหนปะเดจิมอะไม่เห็นเลย เราไปเพื่อนคนอนแล้วใครอ่ะืึคืดอยู่พิซซารอตตี้อ่อะเตรียมห้องไว้ให้เมสเซนอินเตอร์ยังอุ้ยเอนอ,อยู่ไหนเนี่ยคุณมีนาะคุณอยู่ไหนเนี่ย หาลิเสียอะไรนะลิปที่มันไม่ผลิตแล้วว่าพี่สาวของโปรยุทธ์บูไงเขาด้วยแมตติสติกเออคู่ไรมาหาหมอฟนันใครอะ่ะคุณมีนาอยู่ไหนนะ ไปหาหมอพันทำไมอ่ะจะไปฟันหมอ,อมูลเลตเตรียมห้องไวให้ว่าที่มมสเก็ตอินเตอร์แล้วใช่ตอนวันบินกลับจะได้ไปลงที่นั่นเลย พาคโคลอมเบียเสริมสักทีเจอเลยวันนี้เจอแน่วันนี้โอเคไอ้กี้วันนี้จะพาตึงหมดอ่ะ เดี๋ยวได้คาถาอารุตโตนั่นแหละเดี๋ยวไปลิสเพลลิสคนที่อยากเต้นด้วยก่อนกล้องมันแคบแล้วเขาจะเต้นติดสวยกันปะทุกคนว่าไง เราจะเต้นติดสวยกันปะถ้าเขาติดสวยมันจะไม่หนุก จน,จน,นี่อยากเต้นอะไรแบบนี้มากตอนแรกคิดไว้ว่าสิ่งที่มาถึงเวียดนามเราจะทำเลยก็คือแบบเต้นอะไรอย่เงี้ยแต่กูัเขาติดสวยกันอะปาเมียเอาเลยมาเลยเ่ะ หนึ่งเขารวมระดับหนึ่งเขารวมเพราะว่าเราเป็นเข้ารวมกันหนดนึ่งเ,เขารวมอันนี้ก็เอ้ยไม่เป็นได้เลยเราจอยอยู่แล้วอ,อ,ยอยากไปรับเกตที่สุวรรณภูมิตัางแต่อยู่ต่างจังหวัดจะพี่ช่วยอะไรหนูได้ไหมจังหวัดนี้โอ้ professional professional ขนตาจึงมากจับข้อมันชอบกับพิบอ่ะของที่สวย อย่างมีบุญมีอุ้มอ่านเมนยังไงต่อถึงจะมีบุญเลยหรอ,อรอยเบแต่งหน้าไหนมาแล้วมันน่าดูขนาดนั้นเหรอชอบดูคนพูดไปเรื่อยไปเปล่ปอยหอ ลุนทุกวันเอาหน้าไม่คิดจะแต่งหน้าหรอขยัน,น u <USA>. านไทยเพิ่งไปเรือกของจริงๆไปเรือกไปเปื่อยเลยอะ ตับสาระไม่ได้แต่พูดไปก่อนจะเป็นจิดมากเพราะแต่บอแล้วยังไม่เอาน้ำพริกมาให้กินเลยนะทานข้าวอะไรนี่เลย of The Filter Queen why why อันนี้ประเทศอะไรทำไมพูดไทยชัดจังคิดไม่ออกคิดไม่ทันไม่รอดไม่ทันไม่ทันไม่รอดขอโทษขอโทษเอาใหม่เธอไม่รอดเธอคิดไม่ทันไง ใครโผลมาหรอคนเสิร์ฟหรอเอาไหมไม่ขนาดนะั้นรอก่อนจีกะมาไหมเดี๋ยวรอดูนะว่านางมาด้วยเปล่าเอาใหม่เอาใหมพี่เมเะพี่คะเดี๋ยวพออันนี้คือเราสามารถขึ้นห้องได้เลยใช่ไหมแคเดี๋ยวให้ไปเกีบยพอ ต้องรอขอก่อนหรือว่าขึ้นไปได้เลยพี่ไม่รู้ว่ารถบันธุ์พี่ตามมามาถึงหรือยังเพราะว่าไม่มีบางโวนยู่จบสอตฟิวเวอร์ที่อุม้มรักนารักเหมือนกันค่ผลผลนะรักทุกคนหล่อชุดว่ายน้ำนะั่งวันนี้แต่งหน้าสวยมากถ้าให้ผู้กันตรงก็คือสวยทุกวันนะพี่ทายาสับผมอะไรล้างหน้าคนะ่ะ forget. Are you so beautiful? Thank you. Oh, o k a แฟแก้วที่สองอ่ะแกแฟทำไมไม่ถึงพี่สาวอีกแก้วที่สองนะแล้วมเมกี้ตอนที่นั่งเดินทางมาเนียน่ยนอนเว้ยน้ำลายไหลอุบาทมากไหนนโรถบัสคือ มันปวดหลังไม่หรอกเพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ยไป็นตัวอย่างเงี้ยนี่นะเฮงะอุ้ยอ่ะปวดมากปวดมากปวดมากมันเป็นแบบนี้ทำไมเฮ้ยคือคนเรานอนน้ำลายไหลได้อืมบางทีคนเรามันก็เอออย่าไปติดเป๊ะบอกแล้วอืมอย่าติดสวยมี่นาแบะกี่มอยฮะสิบไปฝากปะโถมันมา25แล้วอะไรมัดี่สิบแล้วอะไรมัดหัน ให้ตายเธอโรบินความรับผิดเออวิ้ยขอดซิมเบิงอันนี้สักคำอืมอร่อยลองใส่แมทนอนดูเคยแล้วน้ำลายมันก็ไปอใส่แมทปึ๊บ ถ้านอนน้ำลายไหลน้ำลายมันเป็นขึ้น,นอยู่ทั้งหลายนั่นอะเปรียกอุบัติกว่าเดิมอีกเปียกวันนี้กิจกรรมอะไรเดี๋ยวรอเขาแจ้งอีกทีนะคะเพราะว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงแัดแปลงกิจกรรมที่เราทํากันนิดหน่อยสวยมากขอบคุณค่ะโคลอมเบียแอดทายแลนด์น้องไอไปก่อนเขาขึ้นไฟนอลเออจบ เพื่อนสาวหลายหลายประเทศเขาเริ่มเดินเกมกันแล้วนะเพื่อนสาวหลายๆคนตอนแรกเขาแบบปล่อยฟิลฟิตอนนี้เขาเริ่มเดินเกมกระชับนี่แฮปสาวตุตายอย่างแฮปปี้เบิร์เดย์ไปแล้วชีอายุ20 27เท่ากันแล้วนะ ชอบตกใจเขาว่าไอซ์แลนด์คือบางทีเขาพูดกันแล้วเราได้ยินเป็น Thailand ไทยแรงไงอุ้ยเดี๋ยวรอเลยวันไฟนอลอ่ะต้องฟังดีๆนะเขิดเลยนะสมมติเขาประกาศไอซ์แลนด์แล้วเราแบบเดินวันออกไปอย่างเงี้ยเขินเลยอ่ะไทยแลนด์ฉับถุกวันนะนะักของไทยค่นะนะักกับมองตุกตาค่ะกับมิสคิวบาร์ เลิฟวิวฟอร์มชิีุ้ยชุดลาตรีอะไรอะน่าขายไม่บอกแล้วพูดไปแล้วครั้งเดียวห้ามพูดเยอะไ i h ไห้สุดไหไก how are you ว้าอิ่ม u ะยังอิ่ม l ะ are you full yeah h a d so much food it was so good yeah t n d l i g h t i s t yeah everything is yummy เดินตามไต้หวัน เดินทามไต้หวันแย่ yeah. โอ้ยใช่ค่ะอุ้มเดินตามไต้หวนันอยากเห็นไทยแลนด์ลุกปากแดง,งค่ะพี่รุ่มไม่อยากเห็นลุกปากหมาบ้างหรอคะอยากเห็นแต่ปากแดงไม่อยากเห็นปากหมาบ้างหรอพ่อกับ <c oughs> เราเสร็จแล้วขึ้นห้องไหมเออเออเออ,เอ,อนั่งคุยกับผู้ชายยิ้มอยู่อ๋อหนึ่ว่านั่งคุยกับผู้ชายเที่ยวยิ้มอยู่ อะไรฮ <laughs> าลองสวยไหมสวยมากพี่กัดขนตา <ís> ไม่คิดอยู่แบบนึงห่าสวดโย่เด,ดี๋ยวนี้หยีดเดี๋ยวนี้นะ ไม่บอกอยามาหลอกค่ะมันเป็นความลับราชินีอยากใส่คนตาแบบนี้คนเดียวในโลกไม่บอกหรอเดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดไหมเปลี่ยนแบบเลเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนพี่อมีเพื่อนบอกไม่มีเลยไม่มีใครครบไม่มีใครเอาโอ นะไอย่างกาน้าายูนะไม่บอกหรือคิดไม่ออกคิดออกเหอะแต่ไม่บอกอยากเป็นคนไทยคนเดียวที่ใช้คนตาแบบนี้ How are you today? Good คนตาหนึ่งคูใช้20วันพักก่อนค่ะปีหนึ่งเนาะมีเพื่อนยังยังไม่มีใครลับเป็นเพื่อนไม่มีใครรับเป็นเพื่อนเลยอิงชอบใครถ้ามีนาบ้างไม่มี โคลอมเบียโคลอมเบียไปไหนไม่รู้สวยฉับขอบคุณค่ะวันนี้ขอให้ทำอะไรนี่ยังไม่รู้เลยใครพูตดดิสันมิสแกนเล่านะคะคิ้นสวยมวากเลยวะเยวคุยกับเช็คดิพัพป,ปิคหน่อยเช็คดิพัพป,ปิคอยู่ในกลุ่มเพื่อนอยู่นะคะวันนี้โหวตที่เราทุกคนอย่าลืมไปช่วยโหวตนะแพ้ไม่ได้แล้วนะไอข่ายที่หน้าเขาเบฟบอสบอกว่าเบฟไปจีบสาวชขำเลยอะ แอบรูปไม่อยากเป็นเพื่อนค่ะอย่าเป็นแฟนอะไรเนี่ยพี่สาปวปวดเวอร์นะวันนี้ออกรงปวดอยูอ่อุบัติเหตุอุบปติเหตุเดี๋ยวไอ้นี่ดีกวา่าสวยซะคืึองอุ้ยที่ถึงที่ทาก้า ที่ถึงกี่กี้อ่ะแล้วคืออ่านเร็วมากนานๆทีขอให้ได้มุงสัทุกเกาเกาก้านะจ๊ะเฮ้ยขึ้นห้องดีกว่าปะ You like Latinas ที่ถึงค่ะสาวที่ถึงอ่ะมาดูปะเนี่ยลูเมตเป็นใครทุกคนใช้ลูเมตเดิมนะคะลูเมตเดิมแอดมินอุน้นอ่านคอมเมนต์เก่งมากใช่ค่ะสลลมแต่ว่าอะไรปาราควาย I h o p e your d a m e I like you sweet ถ้าไม่มีคิดว่าจะขึ้นเป็นหลับหรอแกจะนั่งอยู่ต่อปะนี่จะขึ้นไปนอนแล้วนะไป,ไปขึ้นไปนอนดีกว่าปะเราค่อยเขาตามค่อยลงมาใช้เวลาว่างที่มีอย่างน้อยนิดให้เป็นต้องไปขึ้นห้องอย่างเดียวบริการ่ยฮะยังการอ๋อยังไม่ได้การ์ดยังไม่ได้กี่การ์ดหลับแซบนี่หลับมวนเวอร์นิดๆิหน่อยหน่อยเราต้องนอนนะ อย่าปล่อยผ่าชอบสาวยูเครนไหมชอบค่ะสวยเหมือนงองคหญิงน้อยดูเพื่อนๆหน่อยได้ไหมไม่ให้ดูค่ะจองสวยแฟนอยากไปนอนดีกว่าไม,ไม่ได้ทำบางทีเราหลับเราตื่นมาเราจะพักวกว่าเดิมปัวนะกว่าชั้นใดเนี่ย ต้องอะไรล่ะอ๋อเรือง่องเร่องอะเดี๋ยวคุณมันยังไม่ถือมั้งนี่ยไพี่สาวยืนตั้งงานอยู่ได้กลอะไรนะมันต้องซื้ออ่ะเนี่ยใช่ใช่มันต้องซื้อ Sister, you have a key has already? Your what? Your room. Your room pass. Yeah, I have my room key. Now I have a roommate. Who, Who is your roommate? Room. <laughs> um Think My roommate is Argentina now. Oh. <laughs> you should? I will buy myself. Oh. Um Belarus. 아, 오케이. 둘모안 쑥쑥. 예. 오, 이거는 뭔가 다른 건데.